อือหือ
เฮ้ยมันน้ำจิ้มวาซาบิ
มีวาซาบิด้วย
เออมันต้องวาซาบิมาเลย อร่อยอร่อยมันต้องวาซาบิมาหลังนั้นจะมีกัญชาอยู่เลยอร่อยอร่อยน่ากินมากปลาหมึกเนี่ยสุดยอดแล้วนะ
อืม
เนี่ยมาเนี่ยปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกกับป่าเนี่ยกุ้งเนี่ยมาจากสมุทรสาคร เดี๋ยวไปกินให้ดูกากหมู
อ่า
ว้า
อะไรทำไม
โอ้ยฟันหักจะบอกให้เลยมาร้านเนี่ย แล้วกูจะไม่มาอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ เพจ SimplePlan ครับผมวันนี้เรามานำเสนอร้านยำเด็ดๆที่ว่าเผ็ดไม่แพ้เจ้าของรายการนะครับเดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันครับ
ร้านอะไรครับ
ยำฮีแฮ
สวัสดีค่ะร้านตำหีแหกนะคะ วันนี้เราจะมีเมนูแนะนำที่เด็ดๆที่ลูกค้าชอบสั่งมากมายังไงก็ต้องสั่งค่ะ เราก็จะมี
อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นยำแซลมอนจ้ะยำแซลมอนใส่ปลาร้าแล้วแซลมอนเราใช้แซลมอนยกตัวมาแล้วเราก็แล่เองทุกอย่างทำเองทุกอย่างน้ำปลาร้าต้มสุกยำคอหมูทอดจ้ะอันนี้เป็นเมนูยำคอหมูทอด
ยำแซลมอน อ่า โอ้อร่อยอ่ะเนี่ยอร่อยน่ากินมาก
อันนี้ก็ลูกค้าสั่งตลอดจะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีจะเป็นน้ำปลาร้าสุกเหมือนกัน ส่วนเมนูนี้ก็เป็นเมนูยำหอยนางรมอันนี้ก็ลูกค้าก็ชอบมากเป็นสูตรโบราณจะใส่น้ำพริกเผา
อ่า
โอ
มะนา
้
วสดต้มแซ่บเนื้อตุ๋นของเราจะตุ๋นเองตุ๋นเนื้อเองทุกอย่างแล้วก็มีสบายนางมีอะไรอย่างงี้
อ๋อ โอ้ ย
โอ้นี่แล้ว
ข้าวคั่วคั่วเองพริกคั่วเองทุกอย่างจะได้ความหอมเมนูแนะนำที่ขายไม่ได้คืออันนี้เลย
โอ้หอมอ่ะหอมอ่ะ อ๋อ ไหนครับไหนครับ
ทำไมอ่ะ
สามชั้นทอดน้ำปลา
โอ
เออนี่
คือลูก้ค้าจะรู้จักตำหีแหกเพราะเมนูนี้สามชั้นทอดน้ำปลา
อ๋อ
โอ
เราขายส้มตำแต่กลายเป็นว่าเมนูนี้ลูกค้าติดใจมาก
้
ดูดิมันก็มาเห็นไหมมันก็แบบว่า
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในอ่ะละลายในปากมันละลายในมือ
เออไม่ใช่ลูกอม
เนี่ยนะใครไม่มีมะฝรั่งเขียวนะเอามาเอาเนี่ยเขียวได้เลย
ส่วนเมนูนี้จะเป็นเมนูตำจ้ะเมนูนี้จะเป็นตำทะเลรวม250
ต่ำ
บาท จะมีหมึกโวยวายมีปูม้ามีปลาแซลมอนมีกุ้งสด
คือจานเดียวครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่าง
คือพูดง่ายๆทีเนี้ยคือเด่นๆเลยสำหรับเด่นๆสำหรับเมนูเลยคือหนำปลาร้า
น้ำปลาร้าของเราจะหอมมากลูกค้า
ใช่ไหม เนี่ยผมแต่ปกติผมแต่ไม่ใช่ว่ามันกินไม่ได้นะแต่กินได้แต่ว่าที่น้ำปลาร้านี่ไม่เหม็น
ไม่ใช่แคบหมูก็ทำ
อร่อย
โอ้โหเรียกว่าทำเองทุกอย่างเลย
เองกินไปแล้วตอนเมื่อกี้
ใช่
นะครับผม
ส่วนมากเราจะทำเองจ้ะ
นี่
โหนี่เป็นไงสุดยอดเลยนะเนี่ยพี่เดี๋ยวพี่กินให้ดูมา
อันนี้กินกับน้ำยำอร่อยมาก
เดี๋ยวพี่กินให้ดูกับหมู ว้า
อะไร
โอ้ยฟันหัก
ทำไม ไอ้เหี้ยกากหมูแข็ง
เออเราเลย อร่อยอร่อยอร่อย
มา
อร่อยชอบ
โอ้ เราเปิดตั้งแต่กี่โมงยันกี่โมงครับ
เปิด 11:30จ้ะ จนกว่าของจะหมดประมาณ2 ทุ่มจ้ะ
อ๋อจะเป็นแล้วหมดแล้วร้านจะปิดแต่ใครนางต้อนางกินไปเรื่อยได้
ได้จ้ะได้จ้ะ
นางได้เพราะบรรยากาศดีติดชายน้ำ
บรรยากาศช่วงนี้จะดีมาก
ติดชายน้ำนะครับ
อากาศดี
ปิดวันไหนครับ
ปิดทุกวันจันทร์จ้ะปิดทุกวันจันทร์วันเดียว
อ๋อวันจันทร์ต้องไป
แต่ว่าถ้าเป็นวันจันทร์ที่เป็นวันหยุดยาวเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นั้นเราจะเปิด
นักขัตฤกษ์เปิด
แล้วต้องคนนี้นอกจากทำอาหารแล้วยังหลับงานเอ็นร่างหลานด้วยนะ
ตาบัตร รับงานเอ็นหลังร้านด้วย
นี่เห็นอย่างงี้ผ้าแล้วนะเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยคนเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
ผ้าอะไรครับ
ผ้าเบนเนี่ย อ๋ออร่อยอร่อยใครดีจะห้าเขาเรียกว่าเมนูแซ่บๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยผมแนะนำร้านเนี่ยผมลองชิมแหละผมไม่คือไม่ได้อวยนะคืออร่อยอร่อยจริงอร่อยคือใครที่ชอบแนวแบบว่ายำแนะนำปลาร้าหอมๆ
อ่าฮะ
แบบว่าไม่เหม็นนะแบบคนที่กินแบบเฮ้ยกูแม่งกินปลาร้าไม่ได้เนี่ยเรามาชิมมาเนี่ยรับรองว่าท่านกินได้แน่นอน
กูเลยว่าเอ้ย
นี่ผมบอกที่ตั้งร้านเนี่ย
อ่า
เขาเรียกสี่แยกท่าเรือ ที่ท่าเรือเลี้ยวขวาเขาตัวท่าเรือตลาดท่าเรือแล้วก็เลี้ยวซ้ายมันจะโผล่ไปทางประแทนวิ่งไปทางกำแพงแสนใช่ไหมเราเลี้ยวซ้ายมาน้อยเดี๋ยวปุ๊บเจอสะพานพอข้ามสะพานปุ๊บเลี้ยวซ้ายทางอันคลองมาเลยขับมาประมาณ200
ครับ
เมตรถึงร้านเลยมากินกันไม่งั้นก็
ไม่
search ใน map ก็ได้
อ่า
ชื่อร้านว่า ตำนัวอร่อยมาก
เอ้ยไม่ใช่
ตำเลย
ตำฮีแหก
ตำที่แยกหน่อย
สุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดรายการแล้วกันผมขออนุญาตฝากร้านนี้ไว้ด้วยแล้วกันครับผมตำฮีแหกครับแล้วก็ฝากติดตามในเพจ
โอ้ยถึงแม่โอ้ยน้องไป
SimplePlan ด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
สุดยอดครับมาได้เลยนะครับร้านนี้รับรองว่าเด็ดจริงดีจริงตรงนี้เลยครับตำฮีแหกนะครับผมท่าเรือท่าเรือ
อร่อยอร่อย ปกติผมเป็นคนกินยางนะจะบอกให้เลยมาร้านเนี่ย แล้วกูจะไม่มาอีก
เฮ้ยมาอีก
กูไม่มีเวลามา
อ๋
ทำงาน
องั้นเราเตรียมเยอะ
อร่อยอร่อยอร่อยผมเป็นคนไม่เคยกินน้ำปลาร้าอะไรแต่ว่าอร่อยมา